สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ติดตามข่าวในพระราชสำนักประจำวันศุกร์ที่ 7 ตุลาคม 2565 ค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้เอกอัครราชทูตต่างประเทศประจำประเทศไทย เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายพระราชสารตราตั้ง และอักษรสารตราตั้ง วันนี้เวลา 17:25 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายทอรีอิบเซน ซึ่งมีถิ่นพำนักอยู่ที่กรุงปักกิ่ง สาธารณรัฐประชาชนจีน เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายอักษรสารตราตั้ง เป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐไอซ์แลนด์ประจำประเทศไทย ในการมาดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐไอซ์แลนด์ประจำประเทศไทยนายทอรีอิบเซนได้ดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐไอซ์แลนด์ประจำสาธารณรัฐประชาชนจีนด้วย เวลา 17:29 น.นายแพทริกเบิร์นซึ่งมีถิ่นพำนักอยู่ที่กรุงเทพมหานคร เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายอักษรสารตราตั้งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งไอร์แลนด์ประจำประเทศไทย ก่อนที่จะมาดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งไอร์แลนด์ประจำประเทศไทยนายแพทริกเบิร์นเคยดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตไอร์แลนด์ประจำสาธารณรัฐสิงคโปร์มาก่อน เวลา 17:33 นาทีนายปาเวลปีเตลซึ่งมีถิ่นพำนักอยู่ที่กรุงเทพมหานครเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายอักษรสารตราตั้งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐเช็กประจำประเทศไทย ก่อนที่จะมาดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐเช็กประจำประเทศไทยนายปาเวลปีเตลเคยดำรงตำแหน่งเป็นอธิบดีกรมการกงสุลกระทรวงการต่างประเทศสาธารณรัฐเช็กมาก่อน เวลา 17:40 นาทีนายแพทริกเฮมเมอร์ซึ่งมีถิ่นพำนักอยู่ที่กรุงเทพมหานครเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายพระราชสารตราตั้งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งราชรัฐลักเซมเบิร์กประจำประเทศไทย ก่อนที่จะมาดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งราชรัฐลักเซมเบิร์กประจำประเทศไทยนายแพทริกเฮมเมอร์เคยดำรงตำแหน่งเป็นที่ปรึกษาทางการทูตประจำนายกรัฐมนตรีสำนักนายกรัฐมนตรีราชรัฐลักเซมเบิร์กมาก่อน เวลา 17:46 นาทีนางอัสตริดเอมิเลียเฮนเลซึ่งมีถิ่นพำนักอยู่ที่กรุงเทพมหานครเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายพระราชสารตราตั้งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งราชอาณาจักรนอร์เวย์ประจำประเทศไทย ก่อนที่จะมาดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งราชอาณาจักรนอร์เวย์ประจำประเทศไทยนางอัสตริดเอมิเลียเฮนเลเคยดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตราชอาณาจักรนอร์เวย์ประจำสาธารณรัฐแอฟริกาใต้และเอกอัครราชทูตผู้แทนราชอาณาจักรนอร์เวย์ประจำประชาคมเพื่อการพัฒนาแอฟริกาตอนใต้มาก่อน เวลา 17:50 นาทีนายโรเบิร์ต เอฟ โกเด็กซึ่งมีถิ่นพำนักอยู่ที่กรุงเทพมหานครเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายอักษรสารตราตั้งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทย ก่อนที่จะมาดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทยนายโรเบิร์ต เอฟ โกเด็กเคยดำรงตำแหน่งเป็นผู้ประสานงานอาวุโสด้านสาธารณรัฐอิสลามอัฟกานิสถานสำนักงานประชากรผู้ลี้ภัยและการโยกย้ายถิ่นฐานกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐอเมริกามาก่อน
สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี พระราชทานสิ่งของแก่ราษฎรที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่อำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมา วันนี้เวลา 11:04 น.สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จไปยังโรงเรียนพิมายวิทยา ตำบลในเมือง อำเภอพิมาย จังหวัดนครราชสีมา พระราชทานสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคจำนวน 500 ชุดแก่ในอำเภอพิมายและผู้แทนราษฎรที่ประสบอุทกภัย เพื่อเชิญไปมอบให้ผู้ประสบอุทกภัยในอำเภอพิมาย เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น และเป็นขวัญกำลังใจต่อไป ทั้งนี้จังหวัดนครราชสีมาได้รับผลกระทบจากอิทธิพลพายุโนรูตั้งแต่วันที่ 28 กันยายนที่ผ่านมาส่งผลให้เกิดฝนตกหนักและมีพื้นที่ประสบอุทกภัยใน 20 อำเภอบ้านเรือนถูกน้ำท่วมขัง 6,220 ครัวเรือนวัด 37 แห่งโรงเรียน 38 แห่งพื้นที่การเกษตรเสียหายกว่า 160,000 ไร่ การได้รับพระราชทานสิ่งของในครั้งนี้อย่างความปลื้มปิติและสำนึกในพระกรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ เวลา 11:30 น.เสด็จไปยังสะพานท่าสงกรานต์อำเภอพิมายทรงติดตามสถานการณ์อุทกภัยและทอดพระเนตรสถานการณ์น้ำในแม่น้ำมูลโดยอำเภอพิมายเป็นพื้นที่รับมวลน้ำจากลำน้ำ5สายที่ไหลมารวมกันได้แก่ลำพระเพลิงลำตะคองลำเชียงไกรลำจักราชและลำน้ำมูล ประกอบกับปริมาณฝนที่ตกหนักทำให้น้ำเอ่อล้นตลิ่งและท่วมขังในพื้นที่เป็นวงกว้างตั้งแต่วันที่ 3 ตุลาคมมีพื้นที่ประสบอุทกภัย 11 ตำบลบ้านเรือนถูกน้ำท่วมขัง 2,500 ครัวเรือนวัด 7 แห่งโรงเรียน 9 แห่งพื้นที่การเกษตรเสียหายกว่า 17,000 ไร่โดยทางจังหวัดนครราชสีมาร่วมกับหน่วยงานต่างๆให้ความช่วยเหลือแก่ราษฎรเพื่อป้องกันไม่ให้น้ำท่วมในพื้นที่ชุมชนและพื้นที่เศรษฐกิจซึ่งมีสถานที่สำคัญอาทิอุทยานประวัติศาสตร์พิมายพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพิมาย
ประธานองคมนตรีและคณะองคมนตรีไปเยี่ยมผู้ที่บาดเจ็บจากเหตุการณ์คนร้ายก่อเหตุใช้อาวุธทำให้มีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตเป็นจำนวนมากในพื้นที่จังหวัดหนองบัวลำพู ค่ำวานนี้ด้วยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงห่วงใยและทรงเสียพระราชหฤทัยต่อเหตุการณ์คนร้ายก่อเหตุใช้อาวุธภายในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กองค์การบริหารส่วนตำบลอุทัยสวรรค์อำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำพูวันที่ 6 ตุลาคม 2565 ซึ่งส่งผลให้มีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตทั้งเด็กและผู้ใหญ่ จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ประธานองคมนตรีและคณะองคมนตรีไปเยี่ยมผู้บาดเจ็บจากเหตุการณ์ดังกล่าวเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ โดยที่โรงพยาบาลอุดรธานีอำเภอเมืองพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีพร้อมด้วยพลอากาศเอกชลิตพุกผาสุของคมนตรีนายอัมพลกิติอัมพลองคมนตรีและพลอากาศเอกจอมรุ่งสว่างองคมนตรีไปเยี่ยมครอบครัวของเด็กชายกฤษกรเรืองเจริญอายุ3 ปี 3 เดือนซึ่งได้รับการผ่าตัดสมองขณะนี้อาการพ้นขีดอันตรายแล้วโดยอยู่ในความดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิด จากนั้นทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีและนายอัมพลกิติอัมพลองคมนตรีไปเยี่ยมผู้บาดเจ็บซึ่งเข้ารับการรักษาณโรงพยาบาลหนองบัวลำพูอำเภอเมืองจำนวน5คนได้แก่นายกำธรทองโคตรอายุ21ปีเด็กชายกันตพงษ์เสือนาอายุ4 ปี 5 เดือนนางเจริญชัยเกรินอายุ56ปี เด็กชายชนัชชัยสมพานอายุ 3 ปี 7 เดือน และนายเมธาจิวะบวรวิสุทธ์อายุ 75 ปี โดยประธานองคมนตรีได้เชิญพระราชกระแสแสดงความเสียพระราชหฤทัยและทรงห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปกล่าวกับญาติและครอบครัวให้ได้ทราบ ส่วนที่โรงพยาบาลนากลางอำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำพูทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลอากาศเอกชลิตพุกผาสุของคมนตรีและพลอากาศเอกจอมรุ่งสว่างองคมนตรีไปเยี่ยมและให้กำลังใจเด็กหญิงอุมาพรม่วมกระโทกอายุ 12 ปีซึ่งบาดเจ็บมีแผลที่ขาข้างขวาและมีอาการมึนงงเนื่องจากโดนรถยนต์ชนโดยแพทย์ได้เฝ้าสังเกตอาการทางสมองอย่างต่อเนื่อง ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมรับผู้ที่บาดเจ็บไว้เป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์และทรงรับศพผู้เสียชีวิตไว้ในพระบรมราชานุเคราะห์และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเพลิงศพเป็นกรณีพิเศษด้วย
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญสิ่งของพระราชทานมอบแก่ผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่ต่างๆ วันนี้ที่ห้องประชุมอาคารริมน้ำวิสาหกิจชุมชนเทศบาลตำบลสัพพยาจังหวัดชัยนาทพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดแก้ไขสถานการณ์การเกิดอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดชัยนาทและร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญสิ่งของพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคจำนวน 1,000 ถุงมอบแก่ผู้ประสบอุทกภัยโดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดในอำเภอเป็นผู้แทนรับมอบสิ่งของที่สถานีตำรวจภูธรอำเภอสัพพยาเก่า จากนั้นลงพื้นที่เชิญสิ่งของพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบแก่ผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่อำเภอสัพพยาจำนวน 10 ครอบครัวพร้อมเชิญพระราชกระแสทรงห่วงใยไปกล่าวเป็นกำลังใจแก่ผู้ประสบอุทกภัยด้วย ทั้งนี้จังหวัดชัยนาทเกิดฝนตกหนักและน้ำเอ่อล้นจากแม่น้ำเจ้าพระยาและแม่น้ำสาขาเข้าท่วมบ้านเรือนในพื้นที่ 6 อำเภอราษฎรเดือดร้อนกว่า 7,400 ครัวเรือน ที่สำนักงานเทศบาลเมืองชัยภูมิจังหวัดชัยภูมิทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายโสพลสุวรรณรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิในฐานะประธานกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ประจำจังหวัดชัยภูมิเชิญสิ่งของพระราชทานมอบแก่ในอำเภอเมืองชัยภูมิในอำเภอภูเขียวในอำเภอคอนสวรรค์นายกเทศมนตรีเมืองชัยภูมิรวม 1,000 ถุงเพื่อเชิญไปมอบแก่ผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่ จากนั้นลงพื้นที่เชิญสิ่งของพระราชทานมอบแก่ผู้ประสบอุทกภัยที่บ้านโนนกอกอำเภอเมือง ทั้งนี้จังหวัดชัยภูมิมีพื้นที่ถูกผลกระทบจากพายุโนรูทั้ง 16 อำเภอซึ่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปดำเนินการบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นแล้ว ที่จังหวัดเพชรบูรณ์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายกฤษคงเมืองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ในฐานะประธานกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ประจำจังหวัดเพชรบูรณ์เชิญสิ่งของพระราชทานจำนวน 1,000 ชุดมอบแก่ผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่อำเภอวิเชียรบุรีและอำเภอศรีเทพ ทั้งนี้จังหวัดเพชรบูรณ์ได้รับอิทธิพลจากพายุโนรูส่งผลให้น้ำในแม่น้ำป่าสักเอ่อล้นเข้าท่วมบ้านเรือนและพื้นที่การเกษตรใน 10 อำเภอ โดยอำเภอหล่มสักเสียหายมากที่สุดประชาชนถูกผลกระทบกว่า 20,000 ครัวเรือนมีผู้เสียชีวิต 1 รายส่วนอำเภอวิเชียรบุรีและอำเภอศรีเทพบ้านเรือนถูกน้ำท่วมรวมกว่า 4,000 ครัวเรือนซึ่งทั้งสองอำเภอได้จัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการฉุกเฉินเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยเป็นไปอย่างทันท่วงที
องคมนตรีในฐานะประธานกรรมการบริหารมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์รับมอบรายได้จากการจัดโครงการประมูลกล้องถ่ายภาพสมทบทุนช่วยเหลือผู้ประสบสาธารณภัย วันนี้ที่สำนักงานมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์พลเรือเอกพงเทพหนูเทพองคมนตรีประธานกรรมการบริหารมูลนิธิเป็นประธานในพิธีรับมอบรายได้จากการจัดโครงการประมูลกล้องถ่ายภาพชุดพิเศษไลการุ่น M10P Limited Edition เฉลิมพระเกียรติเนื่องในพระราชพิธีบรมราชาภิเษกพุทธศักราช 2562 เพื่อ 22 องค์กรการกุศล จากนายถาปณสิริวัฒนภักดีประธานกรรมการอำนวยการจัดงานและอดีตนายกสมาคมถ่ายภาพแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ ซึ่งบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนได้รับอนุญาตจากคณะอนุกรรมการฝ่ายกลั่นกรองการขอใช้ตราสัญลักษณ์พระราชพิธีบรมราชาภิเษกให้เชิญตราสัญลักษณ์ไปประดับกล้องจัดทำกล้องถ่ายภาพ2รูปแบบได้แก่ชุดสีเหลืองและชุดสีเขียวจำนวน 22 ชุดนำมาประมูลมอบรายได้ให้กับ 22 มูลนิธิ โดยชุดสีเหลืองหมายเลข 10/10 มอบรายได้จากการประมูลให้กับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์สำหรับใช้ในการสงเคราะห์ช่วยเหลือผู้ประสบสาธารณภัยและด้านการศึกษาแก่ผู้ด้อยโอกาส
จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้วนะคะคุณปิยณีเทียมอำพรดิฉันกมลวรรณสุนทรธรรมสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ